สวัสดีครับผมผู้มานนบเอมมนกินล้ำนะครับ วันนี้เราจะมาพอร้านหมูปิ้ง นั่นเลยหมูปิ้งป้า ป้าอย่างไรป้าเอาเอาไว้
เอาไว้
นี่อันนี้หมูปิ้ง หมูปิ้งนะครับ นี่ก็จะเป็นอย่างไรป้า
นี่แอป
แอปอย่าง
แอปจีนแอปสมองหมู
แอปนี่ แอปสมองหมูแอปอ่องอ๋อ
แค่บางหอ
นะครับแล้วฟังนี่ก็จะมี กับข้าวถุงแบบเมืองเมือง มียำนอ ยำนอ นี่พักหนึ่งก็พักปัง แกงหนุน
นี่ข้าวนึ่งสามห่อ
พริกหนุ่มแล้วก็มีข้าวนึ่งด้วยนี่นี่ลูกค้าซื้อไปละ
เออ เข้าไม่ได้สองห่อ ยัดยัดเอาสี่ห่อ
เอา สองห่อก็ได้
เออ เอาใหม่
นั่นมาอยู่ซอยหน่อย
กำลังนึ่งกำลังนึ่งว่ะ
อืมทอง
ลืมไปว่าไอ้นั่นมันมาอยู่
ทองหมดพอดี
นึ่งกำลังนึ่งว่ะ
<laughs> นี่นี่ครับขายดีจนก็บ่ บ่ต้องซื้อนึ่งใหม่เลยเนาะนี่เจ้าอยู่ วันนี้นึ่งไปกี่
เอานี่เห็นผมดิ
กี่ไหละ
สามหายที่สี่เลยนะ
นึ่งไปไหดีซีละอ๋อ
ซาวนะพี่น้อง
ครับเป็นทางเลือกลูกค้าเนาะ บางคนบางทีข้านนะอย่างผมก็ข้านเนี้ยเนาะ
เอออันนี้เห็นบ่
มาซื้อ น้ำพริกเลย จบเลยเนาะ
อันนี้นี่ก๊อกมันอะไรวะ
อย่างนี้
เอาหนอสามสิบก๊อก
อ๋อเอาไปพูดแล้ว
น้ำพริกหนุ่ม ยำนอ ฟันนี่ก็จะเป็นหมูปิ้งนี่ช็อตเด็ดเลยอันนี้ไม่กี่บาทป้า
ไม่ห้าบาท
ไม่ห้าบาทนะครับยุคนี้มีไม่ห้าบาทก็โอเคอยู่ช่วยๆกันไปนะป้าเนาะ
ค่ะ
ฟังพูดก็จะมีอีกคนหนึ่ง <laughs> นั่นก็เนี้ยอย่างไร กับข้าว เป็นถุงนะป้าเนาะ
ค่ะ
ผ้าถุง ปลาไว้ปลาพร ปลาปลาน้อยเออ
ป้าน้อย
<laughs> นี่นะครับ อัน อันนั้นกำลังนึ่งอะป้า
กำลังนึ่งนะ
ให้เหมือนเหรอ
เตานะ
สามนาที
นี่มันเหลือนะนึกว่า ยัดเอาสี่ห่อเดี๋ยวเดี๋ยวมาเอา อ๋อสั่งไว้สี่ห่อ
เอาละครับเดี๋ยวเดี๋ยวสกกรรมเดี๋ยวอันนี้พอด้วยกันนี่กับข้าวนี่คือนี่คือพิกัดสันปูเลยเนาะ
เลย
สันปูเลยนะครับถ้าใครสนใจก็มาพอได้
จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
ฮะ
กับข้าวก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆบางวัน
กับข้าวก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆ
บางวันเนี่ยค่ะ
อืม แต่ส่วนมากก็จะมียืนพื้นก็มีน้ำพริกเนาะ มีน้ำพริก ข้าวถุงนี่ก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆ ไอ้ แล้วแต่แต่ข้าวข้าวเนี่ยก็จะนึ่งขายเรื่อยๆวันค่ำก็
ขายเรื่อยๆวันค่ำ
ส่วนมากวันค่ำอืม หมูปิ้งนี่ก็วันค่ำนะป้าเนาะ
ค่ะ
เอาปิ้งไปเรื่อยๆนะครับ
หมูปิ้งป่าปิ้งป่าปิ้งหมดละ
เอาปลาปลาปิ้งคนเท่าไปหมดแล้วเนาะ
หมดเลย
คนเท่าปลาปิ้ง <laughs> มัน มันเจอคนเท่าปิ้งป่านะคนเท่าปลาปิ้ง มันมีมันมีจีไปจีมาอยู่เนาะนี่นะครับหมูปิ้ง ส่วนมากละออนนี่ซื้อแบบนี้นะครับสักสามสี่ไม้ก็อิ่มแล้วเนาะเข้าหนึ่งถุงนะครับ มีแอปตัวนะเดี๋ยวเดี๋ยวสักคำเดี๋ยวมาติดตามด้วยกันนะครับ วันนี้ผมก็จะมาซื้อตะกี้ ปลาเปิดเข้าไปเหี่ยมัวถ่ายวิดีโอ <laughs> โอ้ยถ่ายวิดีโอ ปลาเปิดเอาเข้าไปเหี่ยจกข่าวเลย นะครับวันนี้ก็จะเอาน้ำพริกกับข้าวพอดีทอดหมูไว้หั่นเหมือนกัน เดี๋ยวจะเอาหมูนี่ตัวเอาหมูไป นะครับไปจิ้มมือ เอฟ ซี ทุกท่านที่พอตัวนะครับ ครับเดี๋ยวเราไปพอ เดี๋ยวรอทำสักกำนะครับ ครับผม ปิกมาได้มาได้ของมาแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นยำนอเนาะ นี่ก็จะเป็น หมูทอด ชิ้นใหญ่ น้ำพริกหนุ่มนะครับ <laughs> ให้เตอร์กำลังใจด้วยนะครับ ให้กำลังใจในการกินข้าวนะครับ ร้าน แต่วันนี้ผมได้ซื้อนี่มานะ หมูปิ้งมานะครับเพราะว่ามีหมูทอดอยู่แล้ว มากินข้าวด้วยกันนะครับ น้ำพริกหนุ่มมือกันล้ำเนี่ยพริกหอมเนี่ย ให้กินกับสามจานทอดเนี่ย อือหือ อือหือ ข้าวเหนียวนุ่มๆเลยนะครับ อืม หวาน เสานิ่มได้ขึ้นให้เนาะ เจ็บเอว ข้านน้ำลายหน่อยละ นี่น้ำหนอก น้องอินเตอร์กินยำหน่อไหม น้ำพริกไหม
โอ๊ะโอ๊ะ โอ๊ยโอ๊ย
อืมนะครับวันนี้ มีเสียงเอฟเฟกต์เข้ามา
ร้อน
เป็นของกูกันแล้วนะครับ น้ำพริกมุม ชิ้นปิ้งชิ้นทอดหมูทอด ใส่บิ๊กบิ๊ก ไอเตอร์อยากเข้าออกทีวี กับป้าป้าไหม อืม ร้านที่ผมไปกินนะครับที่ไปทายเลยตะเกีย เข้าวันนี้หนุ่ม เขาเจ๊หมูปิ้งกับลำ ตอนนี้ผมเป็นหมูห่อเนาะ ตอนนี้เอา น้ำพริกหนุ่ม กับน้ำนอเป็นนะกิน
จะหมดแล้ว
ครับผมคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปนี้ไว้ประมาณแค่นี้ก่อนนะครับ มีเสียงเขามารบกวนเยอะแยะเลย ครับผม